การปฏิรูปประเทศของรัฐบาลภายใต้คณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ล่าสุดมีการแถลงผลการทำงานกว่า 2 ปีที่ผ่านมา หลังทำงานกันอย่างหนักร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม มีผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะการปฏิรูปด้านแรงงาน ได้จัดทำระบบ e-Workforce Ecosystem Platform ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลของหน่วยงานทั้งภาครัฐกับเอกชน ให้เป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ด้านการพัฒนากำลังคนบนโครงสร้างเดียวกัน ที่จะมีประโยชน์ต่อการวางแผนและการพัฒนากำลังคนของประเทศ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ได้ ทั้งแรงงานในระบบ แรงงานนอกระบบ สถานประกอบการ นักเรียนนักศึกษาและผู้สูงอายุ นายนครศิลปอาชาประธานคณะกรรมการปฏิรูปด้านแรงงานเปิดเผยว่า คณะทำงานได้ทดลองใช้ระบบ e-Workforce Ecosystem Platform แล้ว ภาพรวมสะท้อนข้อมูลเป็นที่น่าพอใจ ก่อนจะเปิดตัวระบบให้ประชาชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในวันที่ 14 กันยายนที่จะถึงนี้ บนเว็บไซต์ www.ewe.go.th โดย 53 หน่วยงานจะประกาศความร่วมมือการเชื่อมโยง และแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อการผลิต และการพัฒนากำลังคนของประเทศไว้ในระบบเดียว
E-Workforce Ecosystem หรือที่เรียกย่อว่า EWE เป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วย Upskill Reskill คนทำงานเพื่อให้เกิดการพัฒนาตนเองนะเพื่อที่จะเพิ่มทักษะหางานศึกษาต่อแบบ lifelong learning คือตลอดชีวิตเลยนะฮะ อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ข้อมูลต่างๆ แรงงานต่างด้าว คนว่างงานมีการพัฒนาเปิดหลักสูตรที่ไหน รวมถึงคาดการณ์ว่าในอีก 3 ปี 5 ปีข้างหน้า ทักษะใดที่จะต้องการไม่ตกงานถ้าใครเรียนด้านนี้ ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ว่าอีกข้างหน้า 3 ปี 5 ปี ความต้องการแรงงานจะเป็นยังไง สภาพเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะฮะ
สำหรับหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบระบบ e-Workforce Ecosystem Platform นายสุรพล พลอยสุข ผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนกล่าวว่า ระบบดังกล่าวแบ่งการทำงานออกเป็น 5 ส่วนหลัก ได้แก่การจัดเก็บข้อมูลบุคคล ระบบประเมินทักษะความรู้ ระบบสนับสนุนค่าใช้จ่ายสำหรับการพัฒนายกระดับทักษะฝีมือ ระบบสั่งสมประสบการณ์เพื่อการเชื่อมโยงภาคการศึกษา และระบบจับคู่คนหางานกับผู้ประกอบการ
ระบบ e-workforce Ecosystem จะประกอบไปด้วยระบบหลาย ๆ อย่าง ในเบื้องต้นระบบที่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาคือ e-portfolio หมายความว่าต่อไปนี้กำลังแรงงานของประเทศ ไม่ว่ากำลังแรงงานใหม่ คนที่มีงานทำอยู่แล้ว คุณต้องการโปรไฟล์ของคุณ คุณสามารถมาใช้บริการจากระบบนี้ผมเข้าไป บันทึกข้อมูลผมลงระบบเนี่ย ระบบก็จะบอกเลย คุณเลขประจำตัวประชาชนพอดี คุณเป็นผู้ประกันตนของประกันสังคม คุณเป็นคนหางาน มันจะแยกแยะออกเวลาใช้ประโยชน์ หางาน เปลี่ยนงาน หรือ แม้กระทั่งเมื่อคุณอยากจะประเมินเพื่อได้ประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพ
การปฏิรูปประเทศหรือการเปลี่ยนแปลงที่รัฐบาลสนับสนุนจัดทำระบบ E-Workforce Ecosystem Platform ถือเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานสำคัญด้านแรงงานที่จะทำให้มีคลังข้อมูลที่จัดเก็บรวบรวมข้อมูลด้านแรงงานเพื่อใช้วางแผนกำลังคนในด้านต่างๆอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม นิตยา คุณสิม รายงาน